ติดตามได้จากทาง เอ เอส พี นะครับ ควบคู่กันไปเลยครับว่าแชมป์จะจบวันนี้หรือเปล่า
เอาละครับเริ่มเกมครับเป็นอีกหนึ่งคู่ของอีสานดาร์บี้ในฤดูกาลนี้สำหรับศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกนะครับ ครับประจำการริมเส้นฝั่งขวานะครับ คือพอขาดตำแหน่งของอายุบาซิก้าเนี่ยสุภโชคก็มาเล่นขวาแล้วซ้ายเนี่ยเป็นน้องชายของสุพนัทนะครับเล่นริมเส้น สุภชัยก็มายืนคู่หน้าได้ครับหายกลับมาทันเลยบอลเคลียร์มาอือหือจังหวะนี้ อ่าสุดท้ายผู้ตัดสินเดี๋ยวมาเป่าดูหน่อยครับเพราะว่ามีจังหวะปะทะด้วยครับ
สุภชัยครับ จังหวะที่พยายามจะวิ่งเข้ามาเอาบอลเนี่ยไปกระแทกกับทางธีรวัฒน์ วัฒนพันธ์นะครับ เพิ่งจะ หายจากอาการบาดเจ็บนะครับถอนทีมชาติไปนะครับสุภชัยใจเด็ด สิบสี่ประตูกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวดูภาพช้ากันตรงนี้นะครับบอลนี่ครับ บอลมาเข้าทิศทางของธีรวัฒน์ที่รับบอลได้ก่อนนะครับ สุภชัยเองก็มาด้วยความเร็วแล้วก็นี่ก็พยายามจะกระโดดหลบแล้วด้วยนะครับ โดนปะทะกันไปนิดนึง
กลับมาตั้งใหม่ครับศิวรักษ์เทศสูงเนิน ก็เกมอย่างว่านะครับ หลังสี่ของบุรีรัมย์เนี่ยก็ริมเส้นมีสองคนนะครับมีปีกกับแบ็ค ส่วนริมเส้นของทางฝั่งขอนแก่นมีวิงแบ็คตัวเดียวนะเสียเปรียบหมดแล้วสถานการณ์ สองหนึ่ง บอลสองครับเปิดเข้าในมายังช่วยเช็คไปที่เสาแรกนะครับมงทิ้งไปได้
ผ่านมา หกเจ็ด นาทีแรกนี่เริ่ม จะทำงานแล้วนะครับ เกมรุกของทางบุรีรัมย์ มีโอกาสได้โจมตีเห็นเห็นเนี่ยสองสามครั้งนี้มาขวาที่ซ้ายทีเลยนะครับ ยังมองสกัดทิ้งเข้าไปได้นะครับ สุพนัทเองมองข้างในนะครับแล้วเบิ้ลจังหวะแรกมาเลย
ให้สัญญาณกับเพื่อนแล้ว เล็งเปิดเข้าไป ไม่ตรงเพื่อนนะครับสกัดทิ้งมาบอลสองของบุรีรัมย์ครับศศลักษณ์มงหนุนมาพิงแล้วให้ธีรทรเขาได้ได้เปิดอีกรอบหนึ่งเสาแรกไม่ยอมแต่ว่าเสาสองซัดลูกนี้ของสุราก้าแล้วเตะทิ้งครับเริ่มจะป้วนเปี้ยนหน้าประตูเจ้าบ้านบ่อยครั้งแล้วยังเก็บต่อเนื่องด้วยครับนฤบดินทร์เกือบจะสั้นครับ กระดกไปลุ้นข้างบนรัตนากรสุพนัทปล่อยธีรทร แหมไปบวกลูกนี้ก็ยังนิ่งพอนะครับที่จะสกัดออกไปได้นะครับจังหวะของพานุพงศ์
จังหวะลุยของสุพนัท ดูครับ หักหลบมาแล้วจะเปิดให้เสาแรกครับสุภชัยแต่ก็ลึกไปนิดนึง
บอลทุ่มของศศลักษณ์ครับยัดมาแล้วพลิกเลยครับ ให้ขึ้นบนมาลุ้นครับที่สุพนัทยังสกัดทิ้งมาแต่มีโบลิงกิให้ต่อจะปล่อยเอาบอลยังเข้าทางครับ แล้วมีตัวรองอีกทีหนึ่งมาถึงณฤบดินทร์เล็งยัดเข้ามาเติมโอ้โหทำกันสวยเลยนะครับแม่ให้เล่นกับตัวที่สามนะครับสอดขึ้นมาโดยรัตนากรหมายคามีครับ
โอ้โหวิ่งทำทางให้เพื่อนนี่สวยมากๆอยู่แล้วนะครับรัตนากร สอดตัวเข้ามาจากการเปิดของนฤบดินทร์อีกแล้วครับ ดูเปิดนี่ครับโอ้โหขวางลายนี้มาเลย ผู้เล่นของขอนแก่นไม่สามารถที่จะขวางได้นะครับแล้วรัตนากรโอ้โหยิงลูกนี้กลายว่า
ธีรทรครับล็อกเข้ามาเสียบอลให้ทางขอนแก่นไปเอาคืนเหมือนกันครับ มีจังหวะขวางผู้สิทธิ์ไม่ว่าอะไรนะครับปะทะกันน่าจะเป็นปานเดชานะครับที่นอนเจ็บอยู่แต่ตอนนี้เกมสวนกลับ
มาสองรอบเลยแพ้ศูนย์ต่อสี่ทั้งสองรอบเลยอ่ะดูตรงนี้นะครับ
โอ้ย
อืม
โดนศอกนะครับน่ะ
ครับ
ทันอยู่แล้วครับ
ดูกันอีกทีครับ อ
โอ้ยื
ม
แหมจังหวะจะแต่งเล่นจังหวะสอง ดักไว้ได้แล้วทิ้งบอลยาว ปัญหาตอนนี้คือยังเก็บไม่ค่อยได้ครับ ตัวบนทางขอนแก่น บุรีรัมย์ค่อยๆแกะขึ้นมามาซิก้าเล่งทางศศลักษณ์เจออยู่สองหนึ่งศศลักษณ์ล็อกเข้าขวาเปิดเข้าในมาจังหวะนี้อ้าวโอ้โห สุดท้ายตรงนี้ปิ้งแล้วแต่ว่า มีธงแล้วครับ
ครับ มีตัวที่ค้ำยืนไว้อยู่ครับ สุพนัทนะครับ ตัวที่ถลำลายเกมรับไปดูหลบมาตรงนี้เนี่ยสวยมากนะครับ แล้วนี่ครับอื
น่าจะไม่โดนนะครับแต่ว่าประเด็นคือมีส่วนร่วมทำให้ผู้รักษาประตูจิรวัฒน์เนี่ยเสียจังหวะนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเช็คกันตรงนี้
อืมมี
ถ้ามาดูนี้อ่ะอย่างเงี้ยได้ครับถ้าอย่างนี้เหลือถ้าเป็นเรื่องลำหน้าได้ครับ
โอ้ ครับ ตีเส้นมาตรงนี้เนี่ย ก็
อืมแต่ตรงนี้ก็
คือว่าถ้าเช็คโดนไม่โดนเนี่ยยังไงก็แล้วแต่สุพนัทเนี่ยถ้ามองในเคสนี้นะครับ
ครับ
สุพนัทพยายามจะเล่นอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
แต่ในเคสล้ำหน้าเนี่ยก็ต้องไปยืนไปดูลายกันอีกทีว่า
ใช่ใช่ครับ
ว่าล้ำไม่ล้ำ
แต่ว่าก่อนถึงเหตุการณ์นี้ต้องเช็คลำหน้าก่อนนะครับ
ครับ
เนี่ยครับ
นี่ครับ
มันก็ถูกต้องแล้วครับ
ครับ ไม่เป็นประตูนะครับ
จังหวะขึ้นหม่งก็จะมี คนคอยรบกวนตลอดนะครับ อยากจะไปแย่งบอลเร็วกลับคืนมาตรงกลาง
อืม
อืมสุดท้ายเอ้าไปเข้าทางครับเราได้ซัดลูกเดียวยิงบอลไปโอกาสทองนะครับของทางสุพนัท
โอ้โหพลาดให้แล้วเหมือนกันนะครับขอนแก่น แล้วสุพนัทยิง ลูกนี้ก็ ยังไม่ตรงกรอบนะครับอ้าวมีจังหวะล้ำหน้าด้วยนะครับ ดูกันอีกทีนะครับ ลุยมา จริงๆงาน
แม่ลูก ก็ต้องแม่นๆหน่อยแล้วครับยาซินอิสลามีเปิดเข้าไปลุ้นขึ้นบอกโอ้โห จังหวะ เน่งๆเหมือนกันนะครับเติมขึ้นมาของไทยเอเลฟเนี่ยครับโอ้โหเสียดายนะคาร์ลอส
ถือว่าเปิดได้ตกหัว เอเลฟแล้วนะครับแต่จังหวะขึ้น มีตัวเข้ามาชนไว้ด้วยครับแล้วสุดท้ายไม่ได้เป็นเตะมุมอ่ะดูกันอีกทีครับ เตะมุมมาตรงนี้แล้วขึ้นนี่ครับจะบอกว่าไปโดนดีกาวครับแต่ผู้ตัดสินไม่ได้ให้ นี่ครับโหขึ้นชนะได้ด้วยครับ
บอกว่าต้องไปตามนักวิ่งที่ศรีสะเกษเคมแล้วครับไม่ไหว กลับมาบุริกิพลิกไปเข้าทางเอเลฟครับใช้ความใหญ่บังเอาไว้ปานเดชาเล่นใกล้ๆกับยาซินอิสลามี จะพาหนีทางศศลักษณ์ เก็บบอลทุ่มได้ เป็นจังหวะของเจ้าบ้านมาเลยครับอิฟซันเมโลให้ช่องนี้ตัดไป ไอเดียดีนะแต่ว่าจักริดยังไม่พร้อมจะเล่น
จังหวะมันไม่พอดีกันเลยครับ อ้าว ในสนาม มีอะไรครับ
อืม สงสัยจะบวกกันจังหวะก่อนนั้นแหละครับ
โอ้โห เราไม่เห็นในเหตุการณ์นะครับว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับ
แต่เขาได้ต้องดูว่าจังหวะปะทะน้ำหนักเพียงพอจะถึงใบแดงหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าถามว่าท่านนอกเกมไหมตรงนี้เนี่ยครับต้องดูภาพครับ
ครับ
แล้ว วี อาร์ ส่งสัญญาณแบบนี้มาโอ้อันตรายเหมือนกันนะครับอยู่ที่ผู้ตัดสินใช้เรื่องงามศพแล้วนะครับ จะมองยังไง
อาจจะไม่ได้เห็นในเหตุการณ์อยู่แล้วนะครับต้องดูเพื่อความชัดเจนนะครับ ทางคุณเชลเลอร์ เอาละครับเป็น <laughs> อีกครั้งที่ วี อาร์ ใช้อีกแล้วนะครับ
ครับ
สองครั้งแล้วอ่ะดูครับ
นี่ครับ
นี่ครับโอ้ คือเจตนา
ตอนนี้มองเจตนาเป็นหลักนะครับแล้วก็ดูว่าน้ำหนักเพียงพอไหมแต่ว่าเจตนาเนี่ยคือ
<laughs> ใช่ครับ
ก็นอกเกมนะครับคือคุมอารมณ์ไม่ได้ครับบูริงกี และการเช็คใบแดงมีสองกรณีนะครับพอถึงผู้ตัดสินคือเดินออกมาปุ๊บ ก็คือยืนยันครับเพราะเช็คใบแดงเนี่ยก็ต้องให้ใบแดงครับไม่มีเหลือนะครับกับอย่างนึงคือยืนยันคำตัดสินของตัวเองในสนามคือไม่ได้ให้แต่ตรงนี้ชัดเจนว่าผู้ตัดสินชัยเลิกมองไม่เห็นเหมือนกันเหตุการณ์นี้เพราะทุกคนพุ่งตรง
ครับ ครับ
ขึ้นไปหาประตูของทางบุรีรัมย์แล้วนะครับเป็นจังหวะสวนของขอนแก่นพอดี
ครับ จังหวะนี้จริงๆบอลออกไปแล้วด้วยนะครับยังบอลไม่ได้อยู่ในเกมด้วย
ใช่ครับ
เอาละครับ ว่าอย่างไรครับคุณเชลิก
แล้วเดินเข้าไปอาแล้วครับ
ครับ
ถ้าแบบนี้ถือว่าตัดสินถูกต้องครับ
อืม ครับ
ผู้ตัดสินใช้เริ่ม
เป็นใบแดงนะครับโอ้โหบุรีรัมย์ต้อง เหลือผู้เล่นสิบคนนะครับจนทางโบลิงกีเอง ไปเล่นนอกเกมนะครับใส่ ทางเอเลฟ
คือมันตามกติกานะครับคือถ้าเป็นสไลด์เนี่ยมันยังพอดูน้ำหนักได้ว่าเพียงพอเพียงพอแต่อันเนี้ยคือเจตนาเล่นนอกเกมนะครับ
ครับ
เป็นซีเรียสฟาวล์อะไรอย่างนี้
ครับ
โดนมากโดนน้อยไม่สำคัญเลยครับสำคัญคือตั้ง
ครับ เจตนาสร้างสรรค์โอกาสให้กับทีม ไปถึงยี่สิบห้าครั้งนะครับ แล้วก็แอสซิสต์ไปสามลูกนะครับธีราทร
ซ้ายของจูมนะครับเลือกจะหลอกยิงซะเลยครับโอ้โหแต่ว่าบอลมันไม่ไปถึงเสาไกลนะครับแล้วก็ข้ามคานไป
ถ้าดูจากจังหวะขยับของธีรวัฒน์เนี่ยเหมือนจะผิดจังหวะไปกันโดนหลอกไปกันนะครับ แต่สายตรงนี้มันเหินข้ามคานออกไปเท่านั้นเองครับ
พาบอลกินพื้นที่ขึ้นมาพยายามจะตันให้ฟาวยังเหนียวครับเจ้าแบงค์แล้วออกบอลมาให้กับพี่ชายครับสุภโชคหยอดขึ้นบนมาบอลตกธีราทรปุ๊บ เข้าสายข้างอาจจะ ลุ้นยิงเลยนะจังหวะนี้โอ้โห
โอ้โหถือว่าเปิดได้เยี่ยมมากๆนะครับสุภโชคเนี่ย เปิดทะลุเกมรับมาเลยแล้วตกตรงนั้นเนี่ยธีราทรพร้อมที่จะกระดกยิงนะครับ อาจจะไป ใช้เท้าซ้ายที่มันอาจจะต้องบังคับยากนิดนึงนะครับแต่จริงๆเนี่ยโหพอดีมากๆนะครับแต่ยิงผิดไปเหมือนกัน ดูสปีดมาถึงบอลด้วยแล้วนี่นะครับโอ้โหจะ
เลือกมาครับสุพนัท บางไว้ จะดีดให้กับรัตนากรโอ้โหเข้าบังตรงนั้นที่สามสี่คนผู้สินนะครับมาให้บอลกับของ เนี่ยครับ อือ
บุรีรัมย์ได้นะครับ
ปิดเสาแรกแต่ว่าเหลี่ยมเท้าซ้ายของธีรทรก็ยังยิงได้ด้วยนะครับ เลือกอือหือวันนี้นี่เล็งจังหวะไหนถ้ายิงได้นี่ลองวัดยิงเลยนะเจ้าอุ้ม
ดูครับชีเองก็พยายามจะกระตุ้นลูกทีมเลยนะครับ ส่วนหนึ่งก็ก็ต้องพยายาม ให้ลูกทีมมีสมาธิด้วยวันนี้เองโอ้ธีราทรได้ เล่นลูกตั้งเตะในสองสามครั้งยังไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่ ตรงนี้ก็นี่ครับพยายามจะเน้นๆแต่ก็กลายว่าบอลมันก็ยัง
รำหมดครับสุภโชคไปที่ศศลักษณ์ สายข้างบนมีครับมาซิก้าประคองอยู่ศศลักษณ์เลือกยัดเข้ามา อดิศักดิ์ครับเคลียร์ยังไม่พ้น เอเลฟมงอีกทีหนึ่งบอลยังไม่ไปไหนเท่าไหร่ครับ กลับมา รัตนากร ศศลักษณ์ดีดเข้ากลางมาบอลถึงธีรทรจิ้มต่อเอาตรงนี้ดีครับแล้วแต่งดึงจังหวะนี้โอ้โหมุมอับไม่ได้ครับพลิกกลับมาธีรวัฒน์ตามไปขวาเลยครับ
เออโอ้โหพาบอลไปหลุดไปแล้วครับ แต่ธีรวัฒน์เองก็ยังยอดเยี่ยมนะครับ ยังบล็อกในจังหวะสุดท้ายได้ โอ้โห มีเกือบพลาดเหมือนกันนะครับ ทะลุลายมาตรงนี้ของสุพนัทเหมือนตา
สุรกาคนรับก็ระแวงเหมือนกันว่าจะมีสูตรไหนหรือเปล่า ธีรทรเปิดเข้าไป ยังปัดทิ้งโอ้โหบอลเกือบจะลึกไปเสาสองก็ไม่ประมาทนะครับ
ครับ หาเหลี่ยมแบบนี้นี่ก็หวังผลถึงยิ่งนะครับธีรทรเล่นเตะบอลแบบนี้ค่อนข้างจะโจมตีผู้รักษาประตูได้ดีนะครับ คราวนี้เปลี่ยนฝั่งครับ สุภโชคครับ บอตั้ง <laughs> ไม่อยู่เหมือนกันครับ
สุโชคดูจังหวะเล่นสั้นกับธีรทรนี่แหละครับมันเปลี่ยนจุดมาสุภโชคเปิดลึกเข้ามาโอ้โหจังหวะนี้แม่เล็งมาที่ดีเก๋านี่แหละครับ
ครับโอ้ ยกมาใน เสาไกลนี่เพื่อนยืนรอแต่ บอลมันให้มาของสุภโชคมันโด่งแล้วลึกไปเยอะเลย เราพยายามจะเปลี่ยนนี่ครับ เปลี่ยนมุมเปิดมาตรงนี้ครับเล่นสั้นมาแล้วก็ ธีรทรให้ต่อมานี่ครับ อย่างแรงไปนิด แล้วนี่ครับโอ้โหมาเตะไปก่อนอ่ะบุกต่อครับ
สุภโชคมาครับธีรทร ก็ทำทุกวิถีทางครับบุรีรัมย์คือมันไม่มีตัวจบในธรรมชาตินะก็ยัดเข้าในไปนี่เลยครับ
โอ้โห
ยังสกัดกันอีก
โอ้เกมรับนี่ช่วยกันได้ดีมากนะครับ โอ้โหจังหวะเปิดมากึ่งยิงกันผ่ามาด้วยความเร็ว ก็ยังดักมงไปได้ครับ ศศลักษณ์แล้วนี่ครับ โจโชโกแมนนะครับโอ้โหนี่บ่งเสียง
เพื่อสุดท้ายดันขึ้นไปหมดแล้วครับเปิดแม่นหรือเปล่าธีรทรยกมาออกมาชกครับ จังหวะสองมีอองทูกระดกมาไม่ดีเจอเกมโต้กลับนะครับพยายามจะเข้าไปตัดไม่ได้ไหลต่อขึ้นมา แต่อ้อมลุยต่อครับผานุพงษ์หาสุรินเล็ง เล็งข้างในมีหาจังหวะดึงไว้หมุนกลับมาครับตั้งที่พลากรวอกลางแล้วเปลี่ยนขวาสนามมาอิฟซันเมโลอิฟซันแต่งเข้าขวาเจอขวางครับสองด่านเอ้าบอลยังพันเข้าทางอิฟซัน ไม่ได้เลยครับต้องออกขวาสุดมา พานุพงศ์เปิดเข้าไปโหม่งสกัดไม่ได้ โอกาสสุดท้ายของทางฝั่งของบุรีรัมย์นะครับตอนนี้พดครบสี่นาทีแล้วครับเพลย์สำคัญทิ้งบอลขึ้นมาไปเข้าทางสุพนัทนะครับมีโจโฉคอมแมนขวางไว้อยู่ ตัดในมาดักเอาไว้ได้ครับยังเข้าทางแล้วสุพนัทให้ดันไปเสียจังหวะลื่นล้มเตะสกัดทิ้ง ดูเวลานะครับผู้สินคุณชัยฤกษ์ เลปินสุลากา ทดเผื่อมานะครับตอนนี้จะครบอีกนาทีแล้วสุพนัท โยนมาติดสันติธรแล้วก็จบเกมครับ
โอ้โหแบ่งแต้มไปครับเกมนี้โอ้โหสุดมันเลย ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับขอนแก่นยูไนเต็ดกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ในสนามนี่โอ้โหเหมือนจะมีจังหวะปัญหาเหมือนกันนะครับก็ทำให้ขอนแก่นนะครับมีสามสิบสามแต้มส่วนบุรีรัมย์ มีเป็นห้าสิบแปดแต้มยังไม่ได้ฉลองแชมป์ เพราะว่ายังต้องการนะครับยังตามอีกสักสามแต้มนะครับในกรณีที่ บี จี ไม่พลาดนะครับ ยังต้องลุ้นกันต่อไปนะครับขอนแก่นจะเจอกับเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับส่วนบุรีรัมย์เดี๋ยวเกมหน้าเนี่ย